สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อะไรพึ่งบุญมาซองแกแด สวัสดีค่ะ มื้อนี้อั่นสิพาไปเบิงเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้ ลงไปดูนานะคะ ทุกคนได้เกี่ยวข้าวแล้วค่ะมื้อนี้ เกี่ยววางตอนเที่ยงนะคะ พี่น้องเที่ยงเขามา พักเที่ยงเขามารถเพิ่นมาเกี่ยวพอดีพอดีว่าแสงแดดย้อนนะคะ พี่น้อง มาทางนี้แล้วย้อนแสง เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทงหน้าเฮาเด้อบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเฮาได้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องแล้วแล้วค่ะทงหน้าของเฮาเสร็จแล้ววันนี้นะคะ ได้เอาข้าวขึ้นไปตากแล้วโอ้ข้าวเหี่ยวอยู่เด้อล่ะ ข้าวหล่นอยู่นะคะ ทุกคน เบิ่งพี่น้องแล้วเลยเด้อค่ะทงหน้าของเฮา ปีนี้บ่ได้เกี่ยวเองนะคะบ่ได้เกี่ยวมือปีนี้นะคะ เอารถเกี่ยวค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเหลือแต่ตาก เหลือแต่ตากนะคะ เหลือแต่ตากจ้าบัดที่นี่ เหลือแต่ตากค่ะพี่น้องอะไรเพิงบุญเธอก็มาชมหน้าคือกันบ่ลูก เพิ่นเกี่ยวข้าวให้เฮาแล้วแล้วแต่ว่ากับเพิ่นเขาก็สิมีเหียแน่นี่นะคะ พี่น้องอีหยังเพิงบุญสิกินข้าวบ่ลูกตายแล้วลูกข่อย เบิ่งผุนเดี๋ยวเฮาจังมาเล่มมาเก็บนะคะ พี่น้อง ก็สิเป็นตมแน่พอดีรถคันที่มาเกี่ยวให้สิเป็นคันใหญ่จักหน่อยนะมันก็เลยอันนี้อู้เฮาได้เฟี้ยงแล้วบัดที่นี่นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาสิเอาเฟี้ยงนี่ขึ้นไปอัน พอดีเราไปใส่สวนบัดที่นี่ ใส่สวนผักเฮาค่ะพี่น้องเบ้ยเบิ่งเฟี้ยงค่ะ จะไปใส่สวนผักเฮา คุณเพิ่งบุญ <laughs> เอ้ยหมาหน่อยของหนู คุณหนูเพิงบุญ ป้าค่ะพี่น้องบุ้ยคุณค่ะอุ้ยได้เฟี้ยงหลายอยู่เด้ล่ะ ฟางเราเยอะอยู่นะ ดีเลยจ้าทุกคน เบิ่งพี่น้อง พุ่นนะคะหน้าเข้าไปฮอดพุ่นละ เสร็จแล้วแล้วแล้วเราก็ได้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็สิมีเล่มน้ำขางๆนะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิเอาเกี่ยวมาเล่มบัดที่นี่เอาเกี่ยวมาเล่ม อะไรพึ่งบุญเจออะไรลูก สวยๆทุ่งนาเรานะคะนี่ฟางเฮา เฟี้ยงเฮาก็สิที่เหลือเฮาก็สิเอาอันเฮาก็เอาไปใส่อันนั้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอั่น สิเอาไปปลูกผักนี่พอดีเราไปคุ้มแปลงผักแปลงเพิกต้นไม้เฮา ดีเลยคันแม่นอยู่ใกล้โคกหนองนาสิเอาไปคุ้มโคกหนองนาพี่น้องเอ้ย ค่ะคุณยายเสร็จแล้วบรรยากาศ การเกี่ยวข้าวของเรานะคะ ทุกคน เหลือแต่หน้าข้างๆนี่แหละบัดทีนี้ของยายท่านน่ะมาเกี่ยวเดี๋ยวยายก็สิมาเกี่ยวมั่งค่ะพุ่นทัดไปพุ่นเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเด้ที่งามๆที่งามๆที่เป็นอันนั้นเพิ่นก็เกี่ยวแล้วค่ะ พี่น้อง เกี่ยวแล้วเหลือแต่ของคุณยายนี่แหละยังไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวเราค่อยไป เนาะเกี่ยวแล้วบรรยากาศตอนนี้ทงน่านว่าสิพาไปเบิงทงพุ่นอันเลี้ยงว่าหันเขาเจ้าเกี่ยวใกล้สิหมดแล้วค่ะพี่น้องบรรยากาศอันเลยบ่ได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศสวยๆมาให้พี่น้องนะคะเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งอีกทงก็ได้ดอกนี่ของคุณยายสิมาเกี่ยวมือใดบุของเราเกี่ยวเสร็จแล้วจ้าค่ะพี่น้องจังสี่ล่ะเนาะเลิกงานแล้วก็มาชมให้ชมหน้าบรรยากาศดีมากแล้วต่อไปก็จะเป็นสวนผักนะคะทุกคนบัดนี้ก็สิเริ่มปลูกผักหน้าแล้วแล้วก็สิเริ่มเฮ็ดสวนตัวบัดทีนี้ไปจ้าพี่น้องลงมาเบิ่งว่าเขาเจ้าเกี่ยวเป็นยังไงเพราะว่าอันบางเที่ยงบ่ได้เบิ่งนะคะให้เพิ่นเกี่ยวแล้วก็เอาเขาขึ้นไปเททั้งบ้านเลยนะคะพี่น้องเอาไปเทบนบ้านเลยอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะพ่อได้กินบ่หลายดอกค่ะมันก็บ่หลายเนาะบ่ได้หลายหลายหน้ามึงนี่นิดเดียวแต่กระปลูกก็พ่อได้กินข้าวบ่ได้เสียพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะไปจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวได้หลายปานใดเด้อตากไว้อยู่พุ่นเดี๋ยวจะพาไปดูจ้ะเปล่าห้ามไปทำข้าวนะลูกอย่าไปเล่นเขาเด้อย่านตะหมาไปขวดเขานี่ล่ะยามมื้อแลงฮือสิเก็บไว้ซะเนาะพุ่นเฮาไปตากอยู่หน้าบ้านพุ่นละจ้ะเนี่ยค่ะข้าวที่เฮาเกี่ยวขึ้นมาพี่น้องเนี่ยล่ะค่ะได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็มาตากไว้หน้าบ้านนะคะก็พอได้จักหน่อยอยู่เนาะได้จักสอบบุแต่ตากไว้ก่อนอาเปาอาเปาอย่าไปเล่นนะลูกต้องอันไล่หมาไล่อันนี่ยามมื้อแลงสิกู้ไว้ซะก่อนอยู่ดอกค่ะพี่น้องนี่มื้ออื่นจังสะใหม่อีกบ่นี่ข้าวก็เม็ดงามอยู่พี่น้องเนี่ยจ้าข้าวเฮาข้าวสวยๆของเฮานะคะทุกคนจ้ะนี่ล่ะค่ะข้าวเหนียวข้าวใหม่จักหน่อยก็ได้กินข้าวใหม่แล้วค่ะข้าวแห้งได้ไปสีมาลองชิมว่าจะอ่อนนุ่มหรือเปล่าจ้าพี่น้องกับพามาชมเขานะคะทุกคนผลผลิตของเราปีนี้นาเล็กๆของเราอีกหน้าหนึ่งบ่ได้เฮ็ดนะคะที่อยู่ทางฝั่งพุ่นบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดปีได้กะน้ำท่วมก็เลยบ่เฮ็ดค่ะปีนี้ให้ให้ให้ลงไปลงไปคุณพึ่งบุญนี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องมันยากน้ำหมานี่ล่ะบาดที่นี่โอ้ย ไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิงผลผลิตของเฮาปีนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ bye bye ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะลำลำรวยๆหมานเข่าเด้อจ้าปีนี้ให้ได้ผู้หลายๆเด้อจ้าเด้อทุกคน ขอให้ได้เข่าหลายๆเด้อหมานเข่าเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย